สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้งครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 13 พฤศจิกายนครับ กลับมาเจอทีเด็ดติดดาวกันเหมือนเดิม ค่ำคืนวันนี้ยังมีมาฝากทั้งหมด 2 EP นะครับ และที่ท่านกำลังฟังอยู่นี้คือ EP ที่ 1 นะ ก็อย่าลืมฟังเสร็จแล้วไปฟัง EP ที่ 2 ด้วย ยังคงคัดคู่ที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมีเหมือนเดิม โดยที่คลิปนี้มีมาฝาก 3 คู่ เป็น 10 ดาวล้วนๆเช่นเคยครับ ไมค์กับแฟรงก์เฟิร์ต มอนซ่ากับซาแรนิตาน่า และตบท้ายของ EP นี้ด้วยนองกับอาซังซิโอ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง และรบกวนครับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ฝากไว้ด้วยนะครับ กดไลค์ครับ กดแชร์ครับ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ เรามาเริ่มต้นกันที่เกมคู่แรกครับ เช็คข้อมูล ส่องพูดูแฮนดิแคป เป็นการพบกันระหว่างไมค์กับแฟรงก์เฟิร์ต คู่นี้ครับในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับแข่งขันกันตอน 3 ทุ่มครึ่ง สนนราคานะครับให้ทีมเยือนแฟรงก์เฟิร์ตบุกมาต่อที่เสมอ ก็ก่อนอื่นเลยไปดูครับว่าตอนนี้ทั้งสองทีม ในตารางลีกเป็นอย่างไร เจ้าบ้านไมค์ครับอยู่อันดับที่ 11 ของตารางครับมีอยู่ 18 คะแนน ในขณะที่ทีมเยือนแฟรงก์เฟิร์ตครับอยู่อันดับที่ 4 ของตารางมีอยู่ 26 คะแนน ก็เรียกว่าถ้าวันนี้เกมนี้นะถ้ามองที่แฟรงก์เฟิร์ตนะ เก็บชัยชนะได้นี่พวกเขามีลุ้นขึ้นที่ 2 หรือที่ 3 ได้เลย เพราะว่ามันมีเกม ที่ตัดแต้มกันเองระหว่างไฟบวกกับยูเนียนเบอร์ลินด้วย ก็เรียกว่ามีความสำคัญต่อเนื่องกับอีกคู่หนึ่ง อย่างไรก็ตามมาดูข้อมูลของเกมคู่นี้กันต่อครับ ผลงานของไมค์ครับใน 5 เกมหลังสุดรวมทุกรายการพวกเขาชนะ 2 แพ้ 3 ก็เป็นการแพ้มา 3 เกมติดนะครับ แพ้บาเยิร์นโอเคเข้าใจได้แพ้วัวบวกก็ยังรับได้ครับ แต่ล่าสุดที่พลาดท่าแพ้กับชาเก้นี่ถือว่าไม่ดีเท่าไหร่ นะเพราะแพ้กับทีม โซนท้ายของตาราง ผลงานก็เลยกลายเป็นชนะ 2 แพ้ 3 ถามว่าอยู่ในฟอร์มปานกลางแล้วกัน ไม่ถึงกับขั้นแย่หรอกไม่เลวร้ายขนาดนั้นนะ อย่างไรก็ตามในแง่การลงทุนก็เป็นไปตามผลงานครับกำไร 2 เกมขาดทุน 3 เกม หากลบกลบหนี้แล้วก็เข้าเนื้อแหละ ส่วนแฟรงก์เฟิร์ตครับ 5 เกมหลังสุดรวมทุกรายการ พวกเขาชนะ 4 แพ้ 1 เกมเดียวที่แพ้คือการเปิดบ้านแพ้กับดอร์ทมุนด์ 2-1 ครับที่เหลือชนะหมดเลย อยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดี และก็สมแล้วที่ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่ 4 และกำลังจะมีลุ้น ขยับให้สูงขึ้นไปอีก 2 หรือ 3 ได้เลยในเกมนี้ ในแง่การลงทุนก็ยอดเยี่ยมครับกำไร 4 เกมขาดทุน 1 เกม หากลบกบหนี้แล้ว กินชาบูอยู่ MK สบายสบาย เพราะนั้นครับไม่ว่าจะเป็นอันดับและคะแนนในตารางแรงจูงใจในการเล่น รวมไปถึงผลงาน 5 เกมหลังสุดและ การลงทุนเป็นแฟรงก์เฟิร์ตที่ดูดีกว่าทั้งหมดครับ เสียอย่างเดียวแค่ต้องออกมาเยือนเท่านั้นแหละ สถิติการเจอกันครับ5ครั้งหลังสุดปรากฏว่าแฟรงก์เฟิร์ตชนะ 3 ครั้งเสมอ 2 ครั้ง ก็เป็นแฟรงก์เฟิร์ตที่ดูดีกว่าอีกเช่นกันครับเพราะนั้นในข้อมูลพื้นฐานยกให้ทีมเยือนแฟรงก์เฟิร์ตไปเลย มาส่องราคาพูดูแฮนดิแคปจากบรรดา 5 เจ้าท็อปครับมองเกมคู่นี้คาดการเกมคู่นี้ ไว้ว่าอย่างไรครับวันนี้ครับในราคาพูครับเจ้าทั้ง 5 รายเชื่อใจ ทีมเยือนแฟรงก์เฟิร์ตหมดเลยครับปรับราคาลดลงหมดเลย ในขณะที่ช่องเสมอปรับเพิ่มขึ้น 4 ราย ช่องทีมเจ้าบ้านก็ปรับเพิ่มขึ้น 4 ราย นะปรับเพิ่มขึ้น 4 รายทั้ง 2 ช่องนี้จาก 5 รายอ่ะ มีรายเดียวที่ปรับราคาลดลงเพราะฉะนั้น เอาที่แบบเห็นหลักๆเห็นพ้องต้องกันเป็นเสียงส่วนใหญ่คือ ทีมเยือนชนะแฟรงก์เฟิร์ตนั่นเอง แฮนดิแคปครับเอาราคาแรกปกติก่อนคือราคาเสมอแฟรงก์เฟิร์ต rate นี้จ่ายตามฝั่งแฟรงก์เฟิร์ตลดราคาลงหมดเลยทั้ง 5 ราย จ่ายต่ำลงลดลงหมดเลยนะครับในขณะที่บอลรองเจ้าบ้านปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยพร้อมน้ำล้นๆเลยทั้ง 5 รายเช่นเดียวกัน หรือถ้าใครเจอราคาที่ผิดไปจากนี้เช่น แฟรงก์เฟิร์ตตอบปลา-5ผมดูแฮนดิแคปเผื่อมาแล้วนะก็ยังจ่ายต่ำทางฝั่งแฟรงก์เฟิร์ตครบทั้ง 5 รายอยู่ดีนะปรับเพิ่มขึ้นในช่องทีมเยือน ขอไปปรับเพิ่มขึ้นในช่องเจ้าบ้านครบทั้ง 5 รายอยู่ดีเหมือนกันแม้ราคาจะเปลี่ยนจากเสมอเป็นปลา-5ก็ตาม เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้ยืนอยู่ฝั่งทีมเยือนแฟรงก์เฟิร์ตแบบเต็มๆครับ เหลือแค่ว่าท่านจะเจอราคาไหนเสมอหรือปลา-5แล้วแต่ทางเลือกเลยมันก็ดีอย่างเสียอย่าง ถ้าเสมอก็ ถ้ามันจบไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่แพ้ไม่ชนะเนี่ย ก็ไม่เจ็บตัว แต่เวลาได้ตังค์ก็ได้ตังค์ไม่เต็มโดนหักน้ำเยอะแต่ถ้าเป็นราคาปลา-5ก็ได้น้ำเต็มถ้าชนะแต่ถ้าเสมอมาก็เสียครึ่ง เพราะนั้นเอาแหละในภาพรวมครับทั้งพูทั้งแฮนดิแคปและข้อมูลพื้นฐานเกมคู่นี้ อยู่แฟรงก์เฟิร์ตครับเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาวตัวที่1มาตัวที่2ครับเป็นเกมระหว่างมอนซ่ากับซาแลนิตาน่า มาเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคปกัน ในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับแข่งขันกันตอน 3 ทุ่มตรง สนนราคาให้เจ้าบ้านมอนซ่าเป็นต่ออยู่ที่ปอปา ขาวนะ ก็ย้ำเลยว่านี้ราคาไหลรองนะเพราะว่าเดิมทีแรกเริ่มเลยเปิดมาเนี่ยมันเป็นมอนซ่าต่อ ครึ่งลูก-5สองทีมนี้นะครับในตารางลีกครับเจ้าบ้านอยู่อันดับที่15ของตารางมีอยู่13คะแนน ในขณะที่ทีมเยือนครับอยู่อันดับที่11มีอยู่17คะแนน ก็มีอันดับและคะแนนห่างกันพอสมควรนะไม่ได้มากมายนัก ผลงานของมอนซ่าครับ5เกมหลังสุดรวมทุกรายการชนะ2แพ้3อยู่ในฟอร์มการเล่นที่ปานกลาง ก็อย่างน้อยก็มีชัยชนะให้เห็นแล้ว แม้จะแพ้เยอะไปหน่อยก็ตาม ในแง่การทุนกำไร2เกมขาดทุน3เกมห่างล้มกบนี้และอยากเข้าเนื้อครับ ส่วนทางซาแลนิตาน่าผลงาน5เกมหลังสุดชนะ2เสมอ1แพ้2ก็อยู่ในเกณฑ์ปานกลางค่อนมาทางดีเล็กน้อย เพราะ อย่างน้อยก็แพ้แค่2เกม ในแง่ของการลงทุนครับกำไร2เกมเจ้า1เกมขาดทุนครึ่งหนึ่ง2เกม เพราะนั้นทางล้มกบหนี้แล้วก็ยังดีครับอย่างน้อยก็ อาจจะได้ไก่ทอดอาจจะได้ไก่ย่าง นะหรือแกงถุงกลับบ้านได้ สบายๆเพราะนั้นโดยองค์รวมครับทั้งอันดับและคะแนนในตารางซาแลดีกว่าผลงาน5เกมหลังสุดก็ซาแลเหลื่อมล้ำกว่าเล็กๆนะรวมไปถึงในแง่ของการลงทุนด้วยเพียงแต่วันนี้ซาแลต้องออกมาเยือนส่วนมอนซ่าจะได้ลงเล่นในบ้าน สถิติการเจอกันครับ5เกมหลังสุดปรากฏว่า มอนซ่า <coughs> ชนะไป2ครั้งซาแลชนะ1ครั้งเสมอกันไป2ครั้ง ก็ต้องบอกว่าก้ำกึ่งสูสีครับเพราะนั้นในข้อมูลภาพรวมทั้งหมดทั้งมวล คงต้องยกให้ซาแลนิตาน่ามีความเหลื่อมล้ำกว่านะ มาส่องราคาพูดูแฮนดิแคปครับบรรดา5เจ้าท็อปมองเกมคู่นี้คาดการเกมคู่นี้ไว้ว่าอย่างไรครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้ครับในส่วนของราคาพูเจ้าเชื่อว่าจะจบด้วยการเสมอกันไปครับเพราะเป็นช่องที่เจ้าทั้ง5รายเห็นเหมือนกันหมดครับปรับราคาลดลงครบถ้วน ในขณะที่ช่องทีมเยือนซาแลนิตาน่ามี4รายปรับราคาลดลง ช่องเจ้าบ้านมี4รายปรับราคาเพิ่มขึ้น เพราะนั้นถ้าอ่านจากราคาพูนี้เจ้าเชื่อว่าถ้าไม่จบด้วยการเสมอกันไป ก็สมควรจะเป็นซาแลนิตาน่าบุกเอาชนะได้ ในราคาแฮนดิแคป เดิมทีอย่างที่บอกมอนซ่าต่อครึ่งลูกนะครับแต่ตอนนี้มันมีไหลเหลือแค่ปอปลาละ ในเลทนี้แม้จะไหล มาต่อถูกลงอ่ะ แต่อย่างไรก็ตามเจ้าทั้ง5รายยังคงปรับราคาเพิ่มขึ้นโดยภาคฝั่งบอลต่อหมดเลยคือไม่เชื่อใจมอนซ่า ไม่คิดว่ามอนซ่าจะกินแฮนดิแคปนี้ได้สำเร็จ แต่ในขณะเดียวกันบอลรองซาแลนิตาน่าเจ้ากลับปรับราคาลดลงหมดเลยครบถ้วน ก็เรียกว่าทั้งพูและแฮนดิแคปยืนอยู่ฝั่งทีมเยือนบอลรองชัดเจนไม่เสมอก็ชนะบวกกับข้อมูลพื้นฐาน สวนรองซาแลนิตาน่าครับทุกราคา เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาวตัวที่2ครับ มาถึง10ดาวตัวที่3ครับตัวสุดท้ายใน EP 1 นี้ อย่าลืมนะครับเรามี EP 2 ด้วย เช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคปครับน้องกับอันซังซิโอในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสแข่งขันกันตอน3 ทุ่มตรง สนนราคาให้เจ้าบ้านนองเป็นต่อที่ครึ่งลูกละ5 นองและซังซิโอครับเป็น2ทีมจากโซนท้ายตารางมาเจอกันตัดแต้มกันเองโดยตรงครับ ปัจจุบันครับเจ้าบ้านอยู่อันดับที่16ของตารางมีอยู่12คะแนน ส่วนทีมเยือนอยู่อันดับที่17ของตารางมีอยู่11คะแนน ก็เรียกว่าทั้ง2ทีมเนี้ยอยู่ในเครือข่าย ที่ต้อง สุ่มเสี่ยงต่อการตกชั้นน่ะอยู่ในใกล้เคียงกับพื้นที่สีแดงอย่างมาก เจอกันในเกมนี้สำคัญนะครับสำคัญ ผลงานมาดูกันหน่อยครับทางฝั่งเจ้าบ้านนอง ไม่น่าเชื่อนะ ทีมที่อยู่โซนท้ายตารางแต่พวกเขานี่ได้ไปเล่นในยูโรปาลีกนะและฟอร์มดีด้วย5เกมหลังสุดรวมทุกรายการชนะ2เสมอ2แพ้1ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีพอสมควรเพราะแพ้แค่เกมเดียว ในแง่การทุนกำไร3เกมขาดทุน2เกมหักลบกบหนี้แล้วได้เข้าแก่กลับบ้านครับหรือเข้ากล่องมาม่าสัก 2-3 ซองหรือสักแพ็คหนึ่งสบายๆอยู่รอดได้เอาตัวรอดได้ ส่วนทางอันซองซิโอครับผลงาน5เกมหลังสุดลงเล่นในลีกล้วนๆเลยนะพวกเขาชนะ2เสมอ1แพ้2อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเช่นเดียวกันปานกลาง จากปานกลางขยับมาดีเล็กน้อยนะประมาณเอาไงเนี่ยดีอ่ะ มันก็ดีอยู่อ่ะถ้าเทียบกับ มาตรฐานของซังซิโออ่ะ แพ้แค่2เกมแล้วเกมที่แพ้ก็แพ้ไปเมเชียไปเกมนึงแพ้โอไซไปเกมนึงก็ถือว่าโอเคได้อยู่แหละ ในแง่การลงทุนกำไร3เกมขาดทุน2เกมหักลบกบหนี้แล้วก็คล้ายๆกันครับยังพอได้มาม่ากลับบ้านยังได้ เข้ากล่องอะไรบ้างนะไม่เข้าเนื้อ เพราะนั้นโดยผลงานภาพรวมมา5เกมหลังสุดเนี่ยเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ย ก็ต้องบอกว่าน้องดูดีกว่าเล็กน้อย ส่วนในแง่การลงทุนก็พอๆกัน อันดับและคะแนนในตารางก็อยู่โซนท้ายเหมือนกันห่างแค่แต้มเดียวตัดแต้มกันเองนะ ส่วนสถิติการเจอกัน5ครั้งหลังสุดครับปรากฏว่าน้องชนะได้4ครั้ง เสมอ1ครั้งเพราะนั้นข้อมูลภาพรวมในส่วนของสถิติเป็นทางน้องที่ดูดีกว่า ฉะนั้นนับรวมทั้งหมดเมื่อสักครู่เนี่ย ข้อมูลพื้นฐานยกให้เจ้าบ้านน้องครับ มาส่องพูดูแฮนดิแคปจากบรรดา5เจ้าท็อปมองเกมคู่นี้คาดการณ์เกมคู่นี้ไว้ว่าอย่างไร ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับในส่วนของราคาพู เจ้าเชื่อใจเจ้าบ้านปรับราคาลดลงมาเลยทั้ง5ราย ช่องเสมอเพิ่มขึ้น4รายและช่องทีมเยือนเพิ่มขึ้น5รายครบเลย พูเลือกเจ้าบ้านชนะ แฮนดิแคปราคาครึ่งลูกครับ ถือว่าแพงไม่ใช่เล่นนะครับเพราะว่า อย่างที่บอก2ทีมโซนท้ายอันดับก็ติดติดกันคะแนนก็ติดกัน มันไม่มีใครยอมใครง่ายๆหรอกเพราะว่าทีมที่แพ้เนี่ยอาจหมายถึง มีโอกาสล่วงหล่นได้ด้วยนะ แต่อย่างไรก็ตามในราคาที่ต่อแพงครึ่งลูกนี้แม้จะตบด้วย-5แต่เจ้าปรับราคาลดลงในช่องบอลต่อ4ราย และจะเห็นว่าน้ำไม่มีล้นเลย 2.00 ถ้วนๆเลย ไม่มีล้นเลยจริงๆพอนี้แก้วเลย ในขณะที่บอลรองต้องเล่นอยู่มา 1.80 ครับแต่ตอนนี้ก็มีทั้ง 1.83 จ่าย เลทน้ำเบาๆมี 1.85 เลทน้ำเพิ่มขึ้นมาหน่อยและ 1.9 นะ เลทน้ำแบบล้นเลย และเจ้าทั้ง5รายก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในฝั่งบอลรองทีมเยือน เพราะนั้นราคาพูชี้เจ้าบ้าน แฮนดิแคปชี้บอลต่อสอดคล้องกันบวกกับข้อมูลพื้นฐานเมื่อสักครู่ ก็ต้องอยู่ต่อนองนี่แหละครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาวตัวที่3ตัวสุดท้ายใน EP 1 นี้ นะอย่าลืมฟัง EP 2 นะครับ แล้วมาเจอกันใหม่กับบอลโอเค สวัสดีครับ